สวัสดีครับเพื่อนๆผม jayjarern นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Swissotel The Stamford นะครับที่สิงคโปร์แล้ว เดี๋ยวผมจะ review ห้องเร็วๆนะครับว่า มันมีอะไรเป็นยังไงบ้างอะไรต่างๆ มีอะไรน่าสนใจนะครับ อย่างแรกก็คือที่ Swissotel The Stamford เนี่ยเขาให้เป็นบัตรเดี๋ยวนี้จะเป็นไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตอนอยู่ที่เคาน์เตอร์ข้างล่างตอนเช็คอินเนี่ยเขาก็จะเอาพาสปอร์ตแล้วก็จะทำเจ้าหน้าที่เช็คอินให้เราแล้วก็จะเอาบัตรเนี้ยสแกนเพื่อ บันทึกนะครับที่ใช้มันเป็นบัตรเปิดห้องได้ ซึ่งเป็นเหมือนเป็นไม้เป็นไม้ไม้กระดาษกระดาษอย่างนี้ก็เก๋ดีนะครับ ไม่ใช่บัตรที่เป็นเลขห้องแล้วก็ไม่ใช่กุญแจด้วย และที่สำคัญก็คือ ปกติเนี่ยบัตรพวกนี้มันจะมีเป็นแท่งหรือเป็นการ์ดที่ต้องเสียบใช่ไหมครับเวลาเข้ามาในห้องเราก็ต้องเสียบไว้ไฟติดดึงออกไฟก็ดับ ของที่นี่เนี่ยก็คือไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็ใช้แค่เปิดประตูเท่านั้นเอง พอเปิดประตูล็อกเข้ามาในห้องก็แอร์ไฟอะไรทุกอย่างติดปกติ บัตรก็อยู่กับเรานะครับ ไม่ได้ต้องเอาไปเสียบหรือเอาไปทำอะไรตรงประตูแบบที่เราเคยทำกันมา <laughs> ในสมัยก่อนนะโอเค ก็อันนี้เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนต่างๆของห้องกันดีกว่า ก็ดูสภาพห้องรวมๆก่อนนะครับ นี่เปิดประตูเข้ามานะครับ ข้างนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ มีกระจก แล้วก็ด้านขวาของผมนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำ เข้าไปก็มีอ่างนี่ล้างมือนะครับ แล้วก็มี shower นะครับเป็นห้อง shower มี ชักโครกอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องของผมจะไม่มีอ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็ ในห้องก็จะมีจุดที่เป็น ตู้เย็นใช่ไหมแล้วก็ชงกาแฟน้ำร้อนอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ มีโซฟาเล็กๆ มีเหมือนโต๊ะทำงานด้วยโอ้โห space คือ ดูแบบกว้างขวางดีเลยนะครับ เตียงเป็นเตียงใหญ่เตียง king นะครับ อันนี้เป็นห้อง king size นะครับ แล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็นวิว นี่ เห็นอะไรบ้างเห็นตรงนู้นนะครับ มีชิงช้าสวรรค์นะนี่ แล้วเรามีวิวของมารีนาเบย์ด้วย ห้องของเรานะครับ หันอยู่ในทิศที่ สามารถจะมองไปเห็น เรือลอยฟ้า <laughs> มารีนาเบย์แซนด์นะครับ ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์อันหนึ่งในสิงคโปร์ที่ผมรู้สึกว่าทึ่งมากเลย เพราะสมัยที่มาสิงคโปร์ก็ยังไม่มีนะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ มองมาจากระเบียงนะครับ ตรงนั้นก็มีเป็นโดมๆนะ มีสิ่งก่อสร้างสวยงามตรงนู้น ตรงนี้ก็มีเสา มันเป็นสวน นี่ครับ สวนสาธารณะ มีเสาอันนี้นะครับ ตึกก็คือแบบโอ้โห ดีไซน์ ทันสมัย นี่ส่องไปเห็นสระว่ายน้ำ ทีนี้เรามาเจาะกันบ้างนะครับ เรื่องแรกที่อยากจะพูดถึงกันเลยก็คือเรื่องของปลั๊กไฟนะครับ นี่จะเห็นว่าปลั๊กไฟของที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูอันที่มันยังไม่ได้เสียบดีกว่า นี่เป็นแบบนี้ครับ อย่างผมก็จะเรียกว่าเป็นแบบ universal นะก็คือมันจะเหมือนปลั๊กหน้าตาแบบพวกสายพ่วงที่บ้านเราก็คือเสียบได้หลายรูปแบบ ก็ถือว่าโรงแรมนี้เนี่ยก็เอาช่วยเหลือนักท่องเที่ยวดีเลยนะครับ เพราะว่าหัวปลั๊กเป็นแบบใช้อะไรได้หลายอย่างแบบหลายรูปแบบเสียบได้นะครับ ปกติที่สิงคโปร์ครับมันจะเป็นขาแบบเป็นแท่งนะแบบแปลกๆหน่อย ซึ่งถ้าใครไป search ในอินเทอร์เน็ตก็จะเห็นดังนั้น ก็เตรียมหัวปลั๊กกันมาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เตรียมมานี่ที่โรงแรมนี้นะครับ แล้วสิงคโปร์เนี่ยเขาใช้ไฟ 220 240 โวลต์ก็จะเรียกว่าที่บ้านเราเมืองไทยก็ใช้ 220 โวลต์ นี่ดังนั้นโรงแรมนี้ก็ให้บริการสะดวกครับ เพราะว่ามีหัวแบบนี้ให้เรียบร้อยเลย อย่างผมเนี่ยเอาปลั๊กมาหัวแปลงมาไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าสามารถจะมาเสียบนี่ทดลองแล้วนะครับ ก็เสียบ อันนี้ก็ลองเสียบปลั๊กพ่วงดูนะครับ แล้วก็เริ่มชาร์จอุปกรณ์นะครับ ก็ไม่มีปัญหา นะครับ ใช้งานได้โอเค อันนี้ก็คือเรื่องปลั๊กไฟนะครับ ต่อไปก็มาเข้าห้องน้ำกันบ้างนะครับ ห้องน้ำก็มีอุปกรณ์ของใช้อะไร น่าสนใจก็คือตรงที่ล้างมือเนี่ยจะมี body lotion นะครับ แล้วก็จะมี สบู่ล้างมืออันนี้โอเค มีผ้าขนหนูนะครับ เซตของเขา อันนี้ companion อะไร นะครับ น่าจะ มีแปรงสีฟันยาสีฟันนะครับ ก็มีให้ใช้ ถ้าเป็นใสๆก็ดีนะ จะได้มองเห็นนะครับ มันก็คงมีcotton bud อันสองอันนะแต่เอาจริงๆของพวกนี้ปกติ แปรงสีฟันเนี่ย ผมจะมาใช้ที่นี่นะครับ แต่ว่าสำลีอะไรพวกนี้ผมจะเอามานะไม่พอนะแค่นี้ นี่มีอะไร มีกระดาษทิชชู่ให้มีผ้าตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีผ้าเช็ดตัว ในนี้ อันนี้ shower นะครับแอบดูตรงนี้นี่เขามี shower gel มีแชมพูมี conditioner เรียกว่ามีครบเลยนะครับ ไม่ต้องเอามานะครับ มาใช้ของโรงแรมนี้ได้เลยนะครับ ห้องส้วมปกติ อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้าบ้างนะครับ นี่ก็มีที่ให้วางนี่ผมเลื่อนประตูมันมานะครับ เพื่อให้ไฟมันเปิด ก็วางกระเป๋าไป แล้วก็มีไม้แขวนเสื้ออะไรให้จำนวนหนึ่งมีเสื้อคลุม นะครับ ให้ มีรองเท้าแตะตรงนั้น มีที่รีดผ้ามีที่เป่าผมนะฮะแต่ว่าคงไม่มารีดที่นี่หรอก มาดูชุดกาแฟอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ แล้วก็เป็นเหมือนใช้แทนแก้วน้ำแน่เลยนะครับ เป็นขวดใช้น่าจะใช้ดื่มน้ำนะครับ แล้วก็บอกว่าทำความสะอาดมาแล้วเราไม่ได้ให้นะ ต้องคืนเขานะครับ <laughs> ถ้าเอาไปเนี่ยโดนปรับแน่ๆเลยนะครับเขาบอกว่าให้เอาปล่อยไว้ในห้องนะจ๊ะไม่ใช่ของแจกนะจ๊ะอันนี้ก็กาต้มน้ำไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เครื่องชงกาแฟเนสเปรสโซ่ไฮโซมีกาแฟมาใครชอบกินพวกนี้นี่ก็สบายเลยนะฮะ เดี๋ยวจะลองซะหน่อยมีชา TWG นะครับ มีพวกอุปกรณ์มีช้อน แล้วก็ถ้วยกาแฟถ้วยเล็ก ตรงนี้ก็จะมีถ้วยมีแก้วไวน์ มีอะไรพวกนี้ให้ใช้นะครับ แล้วก็อันนี้ หน้าตาเหมือนเตาอบนะ จริงๆเป็นตู้เย็นนะฮะ <laughs> มีช่องแบบเล็กๆก็เก๋ดีนะ แล้วก็มีเหมือนที่วางแบบเป็นร่องไว้ให้วางกระป๋องอะไรอย่างนี้ได้นะครับ เคยได้ยินมาจาก review ว่าเขาที่นี่เขาให้น้ำเปล่าเยอะ แต่อันนี้เราเข้ามาไม่เจอนะฮะ อันนี้เป็นจุดควบคุมแสงสว่างอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีแบบนี้ นะฮะหลายจุดต่างๆนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวคงต้องมาลองใช้ดู มีตรงนี้ก็เป็นควบคุม แอร์ใช่ไหมอุณหภูมินะครับ แสงสะท้อน แล้วก็ดูปลั๊กไฟกันบ้างดีกว่า มีตรงไหนมั่ง นี่มีตรงนี้หัวเตียงตรงนี้มีตรงนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เตียงใช่ไหมฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นโทรศัพท์นะครับ กดศูนย์คุยกับเจ้าหน้าที่ได้นาฬิกา มีตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ผมใช้แล้ว แล้วก็ตรงนี้เขาใช้อยู่นะฮะ มีตรงนี้ตรงโซฟา นั่งเล่นตรงนี้นะครับ มีอีก2จุด ตรงนี้ก็มาใช้ได้ ก็ถือว่ามีปลั๊กไฟหลายจุดอยู่นะ แล้วก็ตามสไตล์เราครับ เราเอารางปลั๊กมาก็เพื่อความชัวร์ว่าเราจะมีเพียงพอกับอุปกรณ์ที่เราต้องการจะใช้นะ อ๋อมีตรงนี้อีกหนึ่งอัน นี่ใต้ที่ควบคุมแอร์นะครับ มีอีกหนึ่งจุดตรงนี้ ก็ถือว่ามีหลายจุดอยู่นะ อันนี้ก็คือสภาพของห้องนะครับ ที่ของผมอยู่เนี่ยจะเป็น King Plus Premier City View with Balcony นะครับ ก็เห็นไหมเราไปดูวิวนะครับ ได้เห็นมารีนาเบย์แซนนะครับ ก็สวยงาม แล้วก็สะดวกสบายดีนะครับ อุปกรณ์อะไรครบครันกว้างขวางนะครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยกับการเข้ามาใช้ก็ happy ก็มา review กันไวๆนะครับ เพราะว่าก่อนผมจะมาเนี่ยผมก็ลองไปหาใน YouTube ว่ามีใครเคยมา review ห้องที่นี่ไหมนะพยายามจะดูปลั๊กไฟเป็นยังไง อันนี้ก็ตั้งใจมาถ่ายปลั๊กไฟให้ดูกันเลยนะครับ เพื่อใครจะมาสิงคโปร์ผมว่าที่นี่ก็เป็นที่ที่แนะนำนะครับ ว่าสามารถจะมาพักได้ ผมว่าสะดวกสบายบริการคุณภาพ ประทับใจแน่นอนนะครับ โอเค คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ